ดาวดวงใหม่นะจะไปเป็นดาวหน่อย
ไว้ตรงด้านข้าง
จะเป็นดาวอีกแล้วเหรอ
ก็นี่ไงเขา AF
หนูดาวเป็นลูกสาวกบ
จบชั้นม.6 เรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายอะไรขาย
คุณแม่
มีเพลงอะไรบ้างนะไม่ถ้าอย่างเพลง
ขอโทษ
AF ร้องไง
จะไปเป็นดาว
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
บนฟากฟ้าถูก
ใช่ป่ะ อ๋อถ้าเป็นเดอะสตาร์คือเพื่อดาวดวงนั้น
เขาร้องเพื่อดาวดวงนั้นใช่
อ๋อ โอ้นี่เวทีเขาอยู่แล้ว
เวทีเรา
เอางี้ตอนที่อยู่ในบ้านมีแอบไหมพูดดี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 
ไม่มี ไม่มีแต่ในบ้านเด็กผู้ชายบอกว่าแอบชัก
การเนี่ยก่อนการทำไมต้องแอบ
มันต้องแอบเพราะว่ามันมีกล้องในห้องน้ำพี่โอ๊ต
อ่ะสมมติมึงเอาผ้าห่มห่มปึ้งตึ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 ง
ได้ยินตับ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 ไม่ได
พี่นี้เฮ้ยซ้อมเพลงยังอ่ะ
้ ไม่ได้
ต้องเหรอ
ไม่ได้นี่
ไม่เราจะทำยังไงอ่ะสมมติเดินร้องเพลงอยู่กับอาจารย์มึงทำไงอ่ะสมมติมึงอยาก
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมไม่ไปชักในห้องน้ำ
อ่ะสมมติในสระว่ายน้ำทำได้ไหม
ไม่ได้ ในสระว่ายน้ำทำได้
อ่ะทำไง
แต่ว่ายน้ำทำได้หรอลอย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 อันนี้ลอยตัวอยู่ลอยตัวลอยตัว
ไม่ได้ไหวเฮียต้องลอยคว่ำว่ะ
ใช่ต้องลอยความ
ถ้าลอยอย่างนี้เดี๋ยวเดินน้ำมันขึ้น
อ๋อ
อย่างงี้
ในความเป็นไปได้มึงคิดว่าตรงไหน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่สุด
อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ห้องน้ำอยู่แล้ว
แล้วถ้าเพื่อนมาเคาะทำไมขี้นานจัง
อ๋อเอ้ยกูท้องเสียว่ะเฮ้ยกูท้องเสียเดี๋ยวมึง
เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันมีเสียงตบตบตบวะ
เสียงขี้ไงมันขี้กระปิดกระปอย
อ๋อตุ้งตุ้งตุ้งวะ
ใช่ใช่ขี้กระปิดกระปอยแต่ว่าไอ้จะเสียงขี้เสียงอะไรไม่ห่วงห่วงเสียง
อ๋อเสียงสุดท้าย
อันนี้น่ากลัวเพื่อถามว่าไอ้ทำไมเสียงมึงดูสบายจังอ๋อมันขี้ท้ายไง
มัน
ก้อนสุดท้ายพอมันหลุดอะ
สุดแล้วมันสบายละ
เราสบาย
โล่งแต่ว่าตอนอยู่ในบ้านเขาทรงเขาเด็กๆเราก็คิดว่าเอ้ยมันจะไม่แรงมันเพิ่งมาแรงช่วงปลายๆเนี่ย
ตอนออกมานี่คือเอวกระลอกเลยอะ
นี่เรียกว่าม้าตีนปลาย
อุ้ย
แต่ตามพี่ๆทันอยู่
มึงคือม้าตีนขาดมึงคือม้าตีนขาดมึงคือวิ่งไม่ไหวแล้วมึงคือม้าพิการ
อันนี้ม้าตีนปลายเพราะอะไรรู้ไหมเปิดปะอยู่เหมือนพี่โอ๊ตเลยครับตามตูดพี่โอ๊ตมาติดเลย
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับกู นี่กูฟ้องหมิ่นประมาทได้นะ
ยอมรับไหม
ก็ยอมก็ยอม
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ก็ถ้ามึงพูดน้ำเสียงขนาดเนี้ยกูต้องยอมแหละเพราะถ้ากูไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวมึงพูดเรื่องจริงไอ้สัตว์
ยอมเลย
อันนี้หน้าชินจังแต่หุ่นแบบโคตรสับเลย
นี่
ซิกแพคเขาแน่นมากอันนี้เคยเห็น
ของเพื่อนกู ก็หุ่นสับเหมือนกันนี่สับเป็นหมูกรอบเลยนี่สับเป็นหมูกรอบเลย
ไม่สับเป็นสับเยี่ยวเลยหุ่นสับเหมือนกันแต่เป็นหุ่นสับเยี่ยวเพราะว่าชอบไปเล้าแต่เขาเคยมีข่าว ใช่ไหม
เฮ้ยมึงนี่เป็นคนกอสซิบมึงขี้เสือกเหมือนกันนะ
มึงขี้เสือกเหมือนกันเนาะ
บ้านมึงไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอมึงอยู่ในวงการบันเทิงให้กูดูข่าวอาชญากรรมมั้ง กูก็ต้องดูว่า
จำได้ไหม
ใครเขาจิ้นใครเขาจิ้นใครบ้าง
เขามีข่าวกับคนนี้ก็เคยมารายการเราเหมือนกันแล้วตอนที่เขามาเขาก็มือไม้เขาก็อาจจะมาเฮิม
ใช่ใช่ใช่เคยมีข่าวกับมึงไหม
เป็นเรื่องเหี้ยๆทั้งนั้นเลยไม่มีเรื่องดีเลยครับ
เอางี้เอาข่าวมึงดีกว่าข่าวมึงอ่ะ
เรื่องอะไร
มีหลายเรื่องเนี่ยเรายิ้มมีพิรุธอีกแล้ว
ไอ้สัสมึงชอบยิ้มมุมปากไอ้เหี้ยแล้วกูนี่มึงอยากสิเรื่องกันเองน่ะ
กูยิ้มมุมปากก็ดีแล้วมึงให้กูยิ้มมุมห้องนะใครจะเห็นมึงให้กูยิ้มมุมห้องนะใครจะเห็นนะ ถามจริง
กูพูดจริงนะคนรู้เลยว่ากูเหี้ยเพราะมึงเนี่ย
โถอีดอกกูโถอีดอกกูพูดจริงๆคนทั้งโลกใบนี้ถ้าไม่ใช่กูเขาก็รู้ว่ามึงเหี้ยอีนี้อีควายอีควาย
เอ้ากูชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ
อพอลโลก็ขึ้นไปแล้วอ่ะจึงเหยียบดวงจันทร์แล้วก็มองเข้ามาก็ยังเห็นมึงเหี้ยอยู่เลย
เอาเขา มาเลยเอาเข้ามาเลย
เอามาเลยเดินมาเลยชื่อเขาหน่อย
มา ปอ
ปอณัฐวุฒิสกิจใจ
ไม่ใช่ปออะไร
ปอกุ้งเผา
ไม่ใช่อันอะไร
เขาบอกอัน
อันพระอ้อมผู้ใหญ่อัน
ปอไม่ใช่เกือบแล้วเอ้ยเฮียไป
เอ้ย เดซิเบลเสียงดังเกินอีฝนนี่ไงเสียงเขาเตือนเดซิเบลใช่ไหมพี่อีฝนเสียงอีดอกเสียงดัง
ไม่ใช่ได้ก็เฮีย
เกินร้อยเท่าไหร่ฮะ
อ๋อแล้วเราจะคุยได้ไหมอะ
เกินร้อย เกิน 100เกิน100เครื่องเตือนอี
ร้อย
ไร้มารยาท
ดอก มึงเสียงดังเห็นไหม
กูคนเดียวเลย
ว่าไง
พี่แล้ววันนี้จะได้ถ่ายกันปะ
ไร้มารยาท
มึงคนเดียว
โอเคมาเรียบร้อยคุณปออรรณพ
มา
คนนี้เนี่ยตามตูดพี่โอ๊ตมาติดๆจริงๆครับ
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
พี่โอ๊ตเขายังไงครับ
อย่างแรกคือกูไม่คิดว่าเขาโสดอ่ะชื่อเสียงก็มีหน้าตาดีรูปร่างก็พร้อมหลายๆอย่างคิดว่าอย่างเงี้ยไม่น่าโสดแต่ตามกูมานี่คือตามเรื่องอะไร นี้
เปิดป่ะ
ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
เธอล่าที่ไม่กลับพร้อมกูเรียกเด็กขึ้นไปใช่ไหม
ฟังนะ
อุ้ย
ไม่ใช่
ล่าสุดเนี่ยเหรอ
มึงไปถามพี่เม้งเลยกูกลับขึ้นรถคนเดียว
เสี
เสียงพี่เอาดีๆเอาดีๆ
ยง ปกติอ่ะกูกลับมันก็เดินกลับพร้อมกันเลยนี่มันขึ้นไปที่ห้อง
มีเพื่อนที่รู้จักมาแล้วเขารอถ่ายรูปกับกู เนี่ยพอกูกลับบ้านช้าหน่อยเนี่ยก็สังเกตบดินทากูเห็นไหม
ไม่ใช่นินทา
มึงเนี่ย
แต่เอ๊ะมันเอ๊ะอย่าให้รู้นะ
ต่อไปทำอะไรที่มันบุ่มบามไม่ได้แล้ว
จะถ่ายรูปต้องบอกก่อนเพื่อนเดี๋ยวมีถ่ายรูปหมดต้องบอกเหมือนเป็นเมียเลย
เดี๋ยวก่อนโทษนะจะบอกทำ
บอกทำไม
กูถ่ายรูปกับใครกับแฟนคลับก็เรื่องของกูแฟนคลับมึงมาอ้วกหน้ารถกูยังไม่เก็บเงินเลย
วิอายเดี๋ยวเขาอาย
<laughs>
โอเค
ปอปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
31ครับ
อู้
31 แล้ว
ยังดูเด็กอยู่เลย
หน้าเด็กหน้าเด็ก31 มีแฟนมากี่คน
ก็ เท่าที่นับประมาณ7คน
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กคือถ้านับมัธยมด้วยเนาะ
จริงๆพื้นเพปอเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมเกิดอุตรดิตถ์พี่แล้วก็มาอยู่ชัยภูมิแล้วก็ช่วงมัธยมเนี่ยมาอยู่โคราช
ไหลๆลงมาเรื่อยๆ
อะไรใช่ครับผม
ไหลๆลงมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วมาอยู่กรุงเทพก่อนเข้า AF หรือว่า
AF เลยก็คือตอนประกวด AF เนี่ยคืออยู่ม.5 กำลังจะขึ้นม.6
เรียกว่าบุกเดี่ยวไหม
บุกเดี่ยวเลย
เพราะว่าพ่อแม่ก็คืออยู่ต่างจังหวัด
คนเดียวเลยเหรอ
คืออยู่คนเดียวมาตั้งแต่มัธยมแล้วเพราะว่าเรียนโรงเรียนประจำ
แล้วตอนก่อนเข้ามานี่มีแฟนยัง
มีครับมี
อ๋อมีตั้งแต่
ก็อยู่ตั้งแต่มัธยม
มสองมสองเอาอันเนี้ยคนนี้
มัธยมเลย
ม .2
puppy love ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
puppy love ม .2
คนแร กแฟนคนแรก
คนแรกเนี่ยคือแบบ puppy love แบบไม่รู้เรื่องเลยอันนั้นคือแบบครูบอกว่าเกรดตกนะเขามาบอกเลิกเราเพราะว่าเขาเกรดตกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแบบเป็นแบบนี่ก็งงเหมือนกัน
เด็กๆเฮ้ยสมัยก่อนมันมี
มันเป็นเด็กเรียนไง มันเป็นเด็กเรียน
ฉันรักเธอ
เธอรักฉัน
เธอรักฉันแต่เทอมนี้ฉันเกตกฉันเลิกกับเธอ
ฉันเลิกกับเธอ
เขามาบอกเลิกผมด้วยเหตุผลนี้
ฉันไม่รักเธอแล้ว
แล้วก็พอมาอีกคนนึงเนี่ยอันเนี้ยเริ่มแบบรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นความรักแล้วเพราะว่าก็เป็นเพื่อนในห้องเนี่ยแหละครับแล้วก็เราชอบเขา
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
ก็คือโรงเรียนเดียวกันถูกไหม
โรงเรียนเดียวกันก็คือแฟนของผู้หญิงคนนี้อยู่หอเดียวกับเราเป็นเพื่อนในหอด้วยกัน
ตอนนั้นมอะไร
น่าจะม.2 ก็รู้สึกว่าชอบคนนี้แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะพี่เราก็แบบชอบฟังเขาร้องเพลงเป็นคนที่ทำให้ผมเริ่มร้องเพลงแบบ
โอ
อยากจะแบบโชว์อยากจะแบบร้องเพลงกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ขึ้นเวทีโรงเรียนอะไรเงี้ยตลอดเวลาเราก็แบบอยากไปแบบไปอยู่ในกิจกรรมของเขาจังเลยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแอบบอกนิดนึงอะไรเงี้ยก็แบบประมาณวาเลนไทน์หรือพวกเนี้ยเป็นโอกาสพิเศษเราก็เลยแบบส่งแบบโน้ตดอกไม้กับช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
้ โน้ตตอนนั้นเป็นโน้ตเชิญยิ้มหรือว่าโน้ตอุดมที่ส่งไปเป็นแผ่นไหมหรือว่า
เป็น ไม่ครับเป็นแผ่นโน้ต
เฮ้ยอย่าเหนื่อยดิวะรายการตลกเพื่อน
อ๋อ
รายการตลก
โอเคโอเค
เขียนว่าอะไรเราเขียนว่า
มันบอกว่าชอบนะแต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อด้วย
โอ๊ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไปวางไว้แบบที่โต๊ะเขาอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่พอมันสนิทกันอ่ะมันจำลายมืออะไรกันอย่างนี้ได้
หรือไม่กูว่าเขาต้องมองอยู่แล้วไม่งั้นไม่รู้
เขารู้อยู่แล้ว
เขารู้อยู่แล้วคนเรามันมีเซนส์
ผมว่าเขาก็รู้ แล้วก็ส่งไปแล้วก็มีการตอบกลับ
อืม
พอมันมีการตอบโน้ตกลับมาปั๊บเนี่ยผมก็เลยซื้อเป็นไดอารี่มาเลยเป็นสมุดเป็นไดอารี่แล้วก็เขียนความรู้สึกของเราในแต่ละวันแล้ววันหนึ่งเราก็ไปวางไว้ใต้โต๊ะเขาเขาก็จะเอากลับบ้านไปอีกวัน
อืม แล้วก็วาง
แล้วเขาก็ตอบกลับมาอุ้ย
หนึ่งก็จะมาเขาก็จะตอบกลับมา
อ่ะไหนลองเขียนกันสิเขียนกันสิส่งให้
อ่ะแล้ว
นี้วันนี้เราแอบมองร่องเสื้อเธอด้วยแหละ
โอ้โหมัธยมนะ
เราเพิ่งจะรู้ว่าเธอน่ะไม่มีนมไม่มีนม
เดี๋ยวนะอันนี้บูลลี่หรืออะไรดีโอ๊ตอุ๊ยเธอมองล่องเสื้อเราด้วยเหรอเราไม่มีนมแต่มีนะ ส่งกลับ
วันนั้นนะเธอขึ้นบันไดเราเห็นใต้กระโปรงเธอด้วยแหละเรา
ไปข้างล่างต่ำลง
ว่ามันไม่ใช่หรอกมันคือถ้ำมันคือถ้ำ
โรงเรียนอะไรวะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงแบบเธอเราอ่านไดอารี่พวกเธอทั้งทุกอันเลยอ่ะ แล้วแอบเปิดอ่าน
แล้วสรุปวันรุ่งขึ้นอีนี้ไม่ได้เอากลับอาจารย์
ยาว
โหเด็กสมัยนี้โตไวเนาะ
เขียนแต่
ก็เขียน
นานไหม
แปลว่ามันรู้สึกดีกันไปแล้วถูกป่ะ
ใช่ผมว่าทั้งคู่ก็คือรู้สึกดีแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้จะต้องการอะไรมากกว่านั้นในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ส่งกันไปส่งกันมาก็คิดว่าเป็นเกือบปีได้อะแล้วเขาก็รักกับแฟนเขาดี
อืม อืม เชี่ยเกือบปีเลยเหรอไม่แต่ว่าเดี๋ยวนะเขารักกับแฟนเขาดีอะแต่ภาษาที่เขาตอบมา
ใช่
นั่นน่ะดิ
เขาตอบแบบให้ความหวังไหม
จริงๆมันคือเหมือนการแบบจีบกันนั่นแหละแต่ว่าไม่มีใครพูดอะไรก็คือแค่ส่งไปแบบนี้แต่มันมีอยู่วันหนึ่งคือเวลาที่โรงเรียนเนี่ยมันจะมีเทศกาลเยอะด้วยความเป็นโรงเรียนคริสต์ใช่ไหมมันก็จะมีการซื้อของขวัญมาให้กันในเทศกาลอะไรเงี้ยคริสต์มาสอยู่ปีหนึ่งเราก็ได้ของขวัญจากเขาเป็นเขาเรียกว่า
อืม แล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว อืม อย่างเช่น เป็นหมอยชันคอร์ส
<laughs> เขาสีขาวมาเลยก็เลย
ใช่ไหม
มาขัดฟันเล่นมาขัดฟันเล่น
<laughs>
แล้วเราก็เอาขึ้นหอไป
อืม
จังหวะนั้นเหมือนแฟนเขาอะไอ้ผู้ชายคนนั้นอะมันเดินมาแล้วมันก็เห็น snowball อันเนี้ยที่เราแบบถืออยู่อะไรเงี้ย มันก็สงสัยว่าแบบ
แปลว่ามันต้องเห็นผู้หญิงซื้อ
เคยซื้อให้
เขาซื้อ snowball ให้ทั้งคู่แบบเดียวกัน
แล้วเขารู้ไหมว่ามึงกับแฟนอยู่ห้องเดียวกันอ่ะ
เออเป็นเพื่อนกัน
รู้ก็รู้ว่าอยู่หอเดียวกันไงแต่เขาคงไม่คิดว่ามันจะบังเอิญเจออะไรเงี้ย
โป๊ะมันจะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดไม่ได้นะอย่างน้อยคนละลายก็ยังดี นี่คือลายเดียวกันเลย
อันนี้เป๊ะเลย
เป็น snowball เหมือนกันเลยเขาก็เข้ามาคุยเขาก็เรียกไปคุยหลังล็อกเกอร์เลย
เออ อืม
เขาเรียกมาคุยหลังล็อกเกอร์เขาทำไง
ก็
มึงฟังเมทัลลิก้าป่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
แผ่นมึงใช่ป่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกไปคุยหลังพี่เสกโลโซ
อ๋อ
ลองดูดิลองดูดิลองดูดิ
ยังไงคุย
We are the rock and roll จริงๆแล้ว snowball มึงอ่ะมันก็สวยดีเหมือนกันมันก็สวยดีเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย แล้วเรายอมรับเหรอว่า
เราก็ยอมรับอ่ะมันก็ใช่ไงมันก็ไม่รู้จะพูด
มันไม่มีปฏิเสธไม่ได้อะ
ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ
มันชัดมากก็พยายามอธิบายว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรนะเราไม่ได้ต้องการจะแบบไปทำให้
ไปแย่งนะ
แล้วเขารู้เรื่องไดอารี่ป่ะ
สองคนอันนี้ไม่รู้อ่ะพี่เพราะเขาไม่ได้เห็นเลยไดอารี่
อืม
แต่มันเหมือนน่าจะเป็นคนใจเย็น
อืม
แล้วมันก็เป็นฝ่ายไปแบบบอกเลิกกับ
ผู้หญิง
ฝั่งนั้นฝั่งผู้หญิง
ไม่เขาบอกว่าทนคบกันอยู่แป๊บนึงแต่ว่าสุดท้าย
แล้วก็คบกันด้วยนะพี่
เอาเป็นก็เลยเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ก็คือมันแบบ
ก็มัน
ใจมันไปแล้วไง
ทางมันโล่งแล้วไง
คือทางมันโล่งเราไม่สนคือตอนนั้นมันเหมือนรู้สึกว่าไม่สนใครแล้วนี่คือความรักที่แบบโอ้กูรักมานานมากแล้วโอเคกูจะต้องทำให้มัน
ทางมันโล่งแล้ว
อืม
ดีแล้วก็คบกันได้สัก 7-8 เดือนเกือบปีนี่แหละ
อืมอืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาลงไปพักเที่ยงมั้งผมก็ไปหยิบมือถือ
อืม
มี message เด้งมาในมือถือประมาณว่าแบบเรามองพระจันทร์ดวงเดียวกันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเมื่อคืนอะไรประมาณเนี้ย
คืนนี้ฉันนวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
ตอนนี้พี่เสกร้องไห้นะถามว่าเพลงกูผิดอะไรแล้วเรารู้ไหมว่าใครส่งมาไม่
รู้เป็นรุ่นพี่
ที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันด้วย
ที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
โอ้โห
พี่เขาแบบ
ซ้ำรอย
พี่เขาชอบ
โอ้โห
ตอนนั้นโลกแบบล่มสลายเลยนะความเด็กเวรกรรมไงตอนนั้นคือผุดเข้ามาในหัวแล้วเหี้ยเวรกรรม
กูไปทำเขา
เวรกรรมกูไปแย่งเขามาแล้วกูก็ต้องรับรู้แล้วว่า
อืม
แม่งเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เลิกเลย
โอ้ยเพลงพี่สแตมความคิดตอนนั้นความคิดกำลังดัง
เพลงอะไรวะ ได้แต่ฝากความ
ไปคาราโอเกะคนเดียวนั่งร้องเพลงนี้ร้องไห้
แต่ก็เลิกกันไปจบไป
แล้วก็จบกันไปร้องไห้อยู่แบบหลายเดือนเลยพี่ร้องจนเพื่อนที่นอนข้างๆคิดว่าชัก
มันกระเพื่อมตัวกระเพื่อม
คืนนั้นมันคงหนักอ่ะผมก็พยายามแบบไม่ให้มีเสียงไงแต่ตัวมันก็เลยสั่นสั่นสั่นมึงไปชักห้องน้ำมึงไปชักห้องน้ำ
ไอ้เหี้ย feeling หายเลยจ้ะ
ไอสัตว์แบบเก็บน้ำตาไม่ทันเลยเฮีย หลังจากที่เข้า AF ล่ะทีนี้แหละทีนี้แหละ
ก็นี่ไง คบมายาวนานมาก
ก็ตั้งแต่ AF
กี่ปี
ที่ประกวดเลย8ได้อะเกือบ8ปี
โอ้
คือคบกันมาเนี่ยดีตลอดเลยมีอยู่วันหนึ่งไป ทัวร์ต่างประเทศแล้วด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันอยู่ด้วยกันแบบแค่2คนน่ะในโลก
อืม
เสร็จงานกลับบ้านเขามารับเรากลับบ้านเราพาเขาไปนู่นไปนี่อยู่กันแค่2คนแล้วทีนี้พอเราได้ไปแบบต่างประเทศสักเดือนหนึ่งไปต่างประเทศได้แบบเจอชาวต่างชาติไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเที่ยวแบบผับกลางคืนไปแบบเจอแบบฝรั่งนู่นนี่นั่นแล้วมันแบบอุ้ยทำไมสนุกจังเลยว่าทำไมกูไม่เคยเจอโลกแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วพอกลับมาอยู่ดีๆอยากมีอิสระขึ้นมาในชีวิต
อืม
รู้สึกว่าที่ที่แบบที่ที่ happy ทำไมตอนนั้นกลับมาแล้วแบบอยากอยู่แต่ในห้องน้ำวะ
จากที่แต่ก่อนไม่เคย
ก็ไม่ได้คิดก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีทำไงดีสักพักมันก็เหมือนก็ไปบอกเขาว่าขอเลิกกันได้ไหมแบบห่างกันก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแบบอยากได้อิสระอะไรเงี้ย
รู้สึก อืม
เขาก็งงดิพี่อยู่ดีๆอยู่กันมาตั้งหลายปีเขาก็แบบ
มึงไม่เคยมีอิสระ
เหมือนเขาก็แบบอึ้งไปเลยว่ามึงต้องการอะไรอ่ะมีคนอื่นปะเนี่ยเราก็บอกตอนนั้นไม่มีจริงๆคือมันไม่ได้มีใครเข้ามาแต่ว่าเราแค่อยากอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็เขาก็พยายามจะถามว่าทำไมคือจำได้ว่าคุยกันตั้งแต่ฟ้าสว่างแบบนี้กลางวันแบบนี้จนมืด จนข้ามวันที่นั่งอยู่บนเตียงกันสองคนแล้วเราก็พยายามอธิบายเหตุผลโง่ๆของเราเขาก็พยายามจะถามเหตุผลจริงๆว่ามันคืออะไรวะ
มึงมีคนอื่นใช่ไหม
มึงมีคนอื่นใช่ไหมมึงแบบไม่มีเหตุผลมึงโง่ๆแค่นี้เหรอแค่มึงอยากอิสระแล้วมึงก็จะเลิกกับกูเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็เลิกเขาก็แบบ
มันบอกพี่บอกว่ามึงนอนหลับไปเลย
หายไปเลย <laughs> ระหว่างที่เขาบอกเขาก็ถามว่าพี่ปอทำไมนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วบอก ขอนอนหน่อยได้ไหมขอนอนหน่อยได้ไหม <laughs> แต่ว่ามันมารู้สึกทีหลังนะคือเหมือนแบบพอเราได้รับอิสระจริงๆแล้วอะไอ้ที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบ
ต้องการ
ต้องการแล้วมันเหมือนรู้สึกว่าอันนั้นคืออารมณ์แบบชั่ววูบสุดๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งอะเพราะว่ามันวางแผนอะไรกันมาแบบหมดแล้วอะ
สมมุติถ้าเขา แปลว่าสมมติว่าถ้าเขาปล่อยเราไปเที่ยวสักพักหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นก็ได้หรือว่าไงแบบ
ก็อาจจะเป็นไปได้พอเขาไม่เอาเราแล้วเหมือนกันอะ
อืม
แล้วเขาก็หายไปเลย
อืม
เราก็มารู้สึกว่าโอ้โหนี่แบบมันน่าเสียดายมากที่จะหาผมว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตละที่ผมเคยเจอมา
อืม อืม
คนที่แบบโคตรซื่อสัตย์โคตรแบบ take care เอาใจใส่เก็บทุกรายละเอียดของเราแล้วก็
อืม
ผมว่าคนเนี้ยตอนนั้นนะก็คือมองว่าถ้าแม่ของลูกไม่ได้ดีเท่านี้ก็คงชีวิตเนี้ยก็คงจะไม่มี
อืม
แฟนแล้วแบบไม่มีเมียแล้วอะไร
อืม อืมก็เลยเนี่ยก็เลยไม่มีจริงๆ
เหมือนเป็นเวรกรรมเลย
แต่ว่าคนล่าสุดที่ไป
เวรกรรมเยอะ
แวบไปคบติดเซ็ก
ๆนานแล้วแหละคนนี้จริงๆก็คือช่วงประมาณก่อนเข้าโควิดแล้วก็คาบเกี่ยวกับโควิดนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เป็นช่วงเปลี่ยวๆนี่แหละก็สดๆก็ลอง DM คุยกับคนนู้นคนนี้ช่วงนั้นก็เลยแบบลองเริ่มใหม่กับคนนี้อะไรเงี้ยช่วงแรกก็แบบดูเป็นคนมี passion ในการทำงานเป็นคนครีเอทีฟแล้วก็ชอบคนที่แบบมีชอบคนเก่ง
อืม
อืม
ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้แบบชอบคนแบบ
อืม
อืม
นี้แล้วก็เขาบอกว่าตอนนั้นแบบเดี๋ยวจะย้ายที่อยู่แล้วยังไม่มีที่อยู่ก็เลยโอเคมาอยู่คอนโดก่อน
อืม
มาอยู่คอนโด
นะ
แต่สักแบบเดือน2เดือนผ่านไปเหมือนใจเรามันไปแล้วอะพี่ความรู้สึกมันไม่ได้แล้วอะ
อืม
ก็แยกทางกันไหม
อืม
กลายเป็นว่าหลังจากนั้นอะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยพี่อยู่ดีๆก็ dark ขึ้นมาแบบ
อืม
มันหยาบคายมันเล่นทุกบทเลยนะพี่เวลาจะด่าผมอะแบบ
อืม
เดี๋ยวกูจะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวกูจะทำลายชีวิตมึงนู่นนั่นไซโคทุกอย่างเพื่อเนี่ยแต่ผมอะคือไม่อ่านไม่ตอบไม่อะไรเลย
อืม อืม
แล้วก็ให้มึงอยู่ไปแล้วก็พี่มันก็บอกว่าได้ที่อยู่ใหม่เมื่อไหร่ก็ค่อยออกอะไรเงี้ยก็อยู่ไปก่อน
อ๋อมันไม่ยอมออกจากคอนโดด้วย
เราให้เขาอยู่ไปก่อนด้วยแหละแล้วอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เดือน2เดือนพี่มันอยู่เป็นเกือบปีอะ
อืมอืม อืม
อยู่ไปสักพักหนึ่ง
เป็นพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตให้เลยนะเนี่ย
นิติ ให้คอนโดเลยเหรอพี่
ให้ที่รถก็ให้
เฮ้ยเหรอ
โอ้ยเพื่อนพี่แม่งใจปั้มอยู่แล้วเรื่องนี้
กูอีกแล้วเหรอกูอีกแล้ว
เอ้าก็มึงให้จริงๆแต่มันไม่มีคนรู้และข่าวก็ไม่เขียนเนี่ยวันนี้กูจะบอกเลยเพื่อนกูเป็นคนดีให้ทั้งบ้านให้ทั้งรถเอาอะไรอีกหนู
คุยเรื่องมึงต่อดีกว่าคุยเรื่องมึงต่อเถอะเพราะเดี๋ยวมันมีช่องไฟมันแทงกู
อ๋อนิติไลน์มาบอกว่าคุณปอเขาไม่จ่ายค่าไฟอ่ะพรุ่งนี้เขาจะต้องตัดแล้วนะเขาต้องตัดแล้วนะเท่าไหร่อะครับ16,000
เออ
16,000
<laughs> ไม่จ่ายมากี่เดือน
เกือบ8 เดือนแล้วก็โดนตัดไฟจริง
อืม
แล้วผมก็ถามนิติไปเรื่อยๆว่าแล้วเขายังไงพี่แบบนู่นนี่นั่นเขายังอยู่นะคุณปอกลางวันเขาก็จะมาใช้แบบส่วนกลางมาอยู่ตรงส่วนกลางแล้วกลางคืนก็จะเข้าไปนอนในห้องมืดๆจนมาวันหนึ่งที่แบบเราไม่ไหวแล้วก็ไปบอกที่บ้านเขาว่าแบบเราได้คน
เออ จะเช่าอืม
ซื้อ ได้คนซื้อเลยคนซื้อคอนโดแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยถึงยอมออก
อืม
แล้ววันที่ออกเนี่ยเข้าไปดูสภาพห้องน้องพี่โอ้โห ทุกอย่างแม่งพังแบบเละเทะตู้เย็นนี่ลาขึ้นเน่าแบบ
เหมือนในข่าวอ่ะ
มีแบบขยะติดสติกเกอร์กระจกแบบเละเทะไปหมดเลย
แปลว่ามันไม่ทำอะไรเลย
แล้วแม่งเอาไปหมดเลยนะของในห้องอะกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องฟอกอากาศเตารีด
แล้วมันหลังจากนั้นก็เข็ดเลยป้าไม่กล้า
เครื่องฟอกอากาศ
DM อีกแล้วป่ะ
หลังจากนั้นก็คือไม่เอาคนที่รู้จักหรืออะไรอย่างนี้เลยอะ
อืมอืม สเปคบ้างบอกไปเต็มๆเลยเรื่องเซ็กเรื่องอะไรก็ได้พูดได้หมดให้มันชัดเจนให้แบบคนที่เข้ามา
ชอบหุ่นดีหน่อยแบบดูแลตัวเองคือไม่ได้แบบอะไรมากอะไรเงี้ยหุ่นดีๆแล้วก็ชอบคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมีความคิดนิดนึง
เออ อืมอ่าอ่า อืม
หมายถึงเข้าใจอะไรง่ายๆคุยกันแบบเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็ม
อืม
โตหีน่อย
ความคิดแบบโตหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเซ็กดีก็โอเคครับ
อืม อืม
เพราะว่าก็สำคัญเหมือนกัน
ให้มันมีอารมณ์ร่วมหน่อยเออเออ
คือแบบอินกับเรื่องนี้นิดนึงก็โอเค
เออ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 
อะไรเงี้ย
เขาบอกอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกิน5 ปี
บวกลบไม่เกิน5 ปีแล้วกันคือลบเนี่ยได้เยอะหน่อยแต่ว่าถ้าบวกก็ไม่อยากเกินไปเยอะอะไรเงี้ย
เออ โอเค
แล้วจริงใจไม่ตอแหลไม่ toxic
ไม่ toxic ไม่ toxic
ไม่ toxic
ไม่ toxic ไม่ชอบคน
toxic
toxic พูดง่าย
ง่ายง่าย
ก็คือดูหุ่นดีแล้วดูพร้อมหน่อย
ใช่
อืม
พูดจาดูแบบมีความคิดอ่ะ
อืม
ก็โอเคแล้วที่เหลือมันไปปรับจูนกัน
อืม ใช่
ครับแล้วก็ค่อนข้างจะจริงจังนิดนึงหมายถึงเพราะว่ารู้สึกว่า
ถูกไหม
อยากจริงจังแล้วเหรอ
ถ้าจะมีอีกสักแบบคนนึงก็อยากจะให้มันยาวๆแล้วอ่ะ
อืม
ครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเวลาสั้นๆก็
คุยกันได้
พูดมาตั้งแต่แรกเลยก็จะได้โอเคดี
เออ อ่า
ดิวก็ดิวมาเลย
ลกันจบโอเค
อ่าใช่เหมือนพี่โอ๊ตเงี้ยพอเลิกงานขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับ
short term อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยตั้งแต่
อ๋อเหรอ
เริ่มรายการจนถึงตรงเนี้ยยังไม่อยู่แทงกูเลยมั้ย
แสดงว่าเรื่องจริงหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนมันมีอะไรอ่ะ
มาข้อดีข้อเสียมา
เดี๋ยวถ้าข้อเสียมึงนะชอบพูดเรื่องเพื่อนอันนี้ไม่ค่อยดี
มันเหรอ
มึงไอสัตว์มึงไอสัตว์ ขยันพูดไอ้เหี้ย
ข้อดีเขาจริงใจ
ก็ดีก็ดีก็ดี
ก็ดีเหรอก็ค่อนข้าง
หน้าตาดี
เออถูกหุ่นดี
อ่านร้องเพลงเพราะหุ่นดีดูแลตัวเอง
อืม การงานโอเค
มีหน้าที่การงานชัดเจนแล้วก็กูว่ามันดูเป็นคน active อ่ะมันดูเป็นคนแบบเนี่ยชอบเที่ยวชอบ
อืม ชอบเที่ยว
เจอคนใหม่ๆชอบแบบเจอเปิดประสบการณ์
คือ คือใครนัดเจอสมมติใครเหงานัดเจอมันพร้อมไปให้หมดเหนื่อยเหนื่อยแทบตายมันก็ไป
ก็เป็น extrovert เป็น
จริง
เออเป็น extrovert แบบเบอร์แบบใหญ่ๆเลย
extrovert
คือเหมือนถ้าเพื่อนนัดอะ ลงตารางเลยไม่รับงานงานติดต่อมาไม่
ใช่
เออ
รับนะพี่เพราะเราแบบให้ความสำคัญกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย
เฮีย ส่วนกูสองคนอะลงงานก่อน
อ่า
แล้วเพื่อนติดต่อมาเอ้ยไม่ว่างว่ะ
เออ
โทษทีนะติดงานไม่อยากเจอ
ผมอาจจะงาน ไม่เยอะเท่าพวกพี่หรือเปล่า
ไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
ก็เป็นคนแบบค่อนข้างตรงไปตรงมาคิดว่าตัวเองเป็นคนจริงใจนะคือเป็นยังไงก็เห็นยังไงก็แบบนั้นเออครับ
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยชัดเจน
ใช่ใช่ใช่
ชัดเจน
ชัดเจน
ชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ใช่ใช่ครับ
โรแมนติกมากใส่ใจรายละเอียด
ใส่ใจ
ใช่ชอบเก็บรายละเอียดว่าคนนี้ชอบอะไรไปกินสถานที่แบบไหนไม่ชอบคนแบบนี้แน่เลยก็จะไม่พาไปหรือว่า
detail
feel แบบเซอร์ไพรส์แบบจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะ
จุดเทียนเลย
งั้น เหรอ
เซอร์ไพรส์แบบ
แล้วเวียนวนไหม
เวียนวนให้
ใช่เรามาหลายคนเราวนเอ้ยวนเวียนที่อะไร
เวียนเทียนเลย ใช่ใช่
เขาชอบเซอร์ไพรส์เขาชอบเป็นคน
ชอบเซอร์ไพรส์
ชอบเซอร์ไพรส์ซื้อของชอบอะไรอย่างเงี้ย
โรแมนติก
แต่ก็จะมีข้อเสียก็มี
ข้อเสีย
เออ
ก็เวลา extrovert เยอะๆมันก็จะมีมุมที่แบบบางทีก็จะ shutdown ตัวเอง
อ่า
แบบ
โลกส่วนตัว
ขออยู่เงียบๆบ้างไม่ตอบไลน์ผมเป็นคนมีปัญหาเรื่องการสื่อสารมากเลยคือไม่ค่อยตอบไลน์บางทีกดอ่านแล้วก็ตอบในใจลืมว่าต้องพิมพ์ตอบถ้ามีอะไรก็ต้องโทรเลยแล้วก็ข้อเสีย
อืม อารมณ์ร้อนไหม
ไม่นะ
อืม
เมื่อก่อนใช่แต่เดี๋ยวนี้คือชิล
สมมติถ้าแบบได้แฟนที่แบบว่าอยากอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยจะ
อืม
อาจจะยาก
ยากเพราะว่าเขาเพื่อนเขาวิ่งหาเพื่อนตลอดไงแบบ
ตัวติดกันตลอดเงี้ยอาจจะยากนิดนึงก็อาจจะเนี่ยแหละมีมุมแบบมีมุมติดๆหน่อย
อืม
แต่จริงๆก็ไม่ยากนะแค่เข้าใจแหละคือเข้าใจว่าเขาใช้ชีวิตมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มันอยู่คนเดียวมาตั้งแต่แบบอายุ10 11 12อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนต้องสู้อะไรมาด้วยตัวเองตลอดมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยู่ได้
อยู่ได้
เฮ้ยก็งั้นไม่ยากเลย
ใช่
ไม่ยากเลยจริงๆพี่ปอ
นัดเจอก็น่าจะง่ายด้วยนะกูว่า
DM ได้ไหม
DM ก็ได้คือ DM มาก็ DM มาดีๆไม่ใช่ว่าแบบกันไหมพี่อย่างเงี้ยมันให้กูตอบว่าอะไรอย่างเงี้ยกูก็ตอบ DM ไม่ได้ไงกูก็ไม่ตอบ
โชคดีอย่างเลยพี่ ไม่เคยมีอะไรแบบนั้นเลย
ก็กดอ่านอย่างเดียว
จะมีอะไรอย่างนั้นได้ยังไงเราเป็นฝ่ายพิมพ์ไปค่ะ
กูอีกแล้วจะจบรายการแล้วนะกูอีกแล้วเหรอ
คือถ้าจะมาคุยกันอ่ะก็อย่างที่บอกแหละก็คุยกันดีๆ
เออ
แล้วถ้าอยากเจอล่ะ
ก็เดียมมาก่อนแล้วนัดเจอได้
ก็ถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าattitude มันตรงกันมีแบบการพูดคุยแล้วมันโอเคก็เจอกันได้
เอางี้ไป match ใน Tinder ได้
น่านางเล่น Tinder
แต่ใน Tinder อ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ค่อย ไทยอยู่แล้วไงเพราะว่า Tinder เนี่ยเอาจริงๆพูดตรงๆ
อ๋อ
Tinder อ่ะผมเอาไว้สำหรับไปสนุกต่างประเทศอันนั้นมันเป็นแบบความสัมพันธ์แบบระยะสั้นในสำหรับตอนโสดนะแต่ว่าถ้าไม่โสดก็คือไม่ได้ใช้ที่มาใช้เนี่ยเพราะว่าใช้ตอนโสด
อ่า
โอเค
ไม่ใช่ว่าแบบเดี๋ยวกู
เฮียกูต้องโหลดเอาไปปักญี่ปุ่นมั้งแล้วปะ
จะ
มึงไม่โสดไม่ต้องใช้
วิ
ทำตัวดีๆโอ๊ต
กูพูดให้สนุกสนุกไม่ได้เลย กูพูด
<laughs>
entertain กอง entertain แบบรายการไม่ได้เลย
โอ๊ตทำตัวดีๆโอ๊ต
ก็ DM มาแหละ
ได้ไปนั่งบาร์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เผื่อชื่อ IG หน่อยเผื่อคนไม่รู้ IG พี่ปอ
ครับผม ปอ_อรรณพครับ POR_UNNOP
แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้เหรอก็มีแต่รายการ
อืม
ทีวีครับส่วนใหญ่แล้วก็
ครับ เพลงเพิ่งยังทำอยู่ไหม
มีอ๋อจะทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้กำลังทำคิดว่าน่าจะเปิดต้นปี68ก็ดูใน
อ๋อ
เพราะเขาได้ MasterChef ไ
IG ก็ได้
พ่อเขาก็ได้
ง
อ๋อ
เขาก็ MasterChef เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โหเก่งว่ะเดี๋ยวไว้ให้พี่ไปนั่งอุดหนุน
ได้แล้วเดี๋ยวเชิญครับพี่
นั่งกินใช่
ยินดีครับยินดีครับอ่ะขอบคุณร้านครับพี่นี้
ขอบคุณครับ
Lazy Daisy Brunch and Bar ค่ะร้าน
ครับ
brunch ย่านอโศกนะคะก็คืออาหารอร่อยมุมถ่ายรูปสวย
ชิด ชาวเน็ตอาหารอร่อยจริง
อาหารอร่อย
กาแฟดีมากกาแฟดี
อาหารอร่อยจริง
มาช่วงเช้าก็มีอาหารแบบตามปกติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบคนชอบมาช่วงเย็น mood ดีเพราะเขามีเป็นบาร์ที่แบบมีดีเจเปิดเพลง joy ๆด้วยจ้ะ
ต้อง แต่ที่นี่เขาปิดเป็น private party ได้ด้วยนะเขาบอก
วันนี้ขอบคุณปอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จีบผมหน่อยผมอ่อยไม่เป็นครับ
ให้มันรู้ให้มันรู้